สวัสดีครับอยู่ข้างในนี่เหรอจ๊ะ
ร้านเทโล
โอ้เดี๋ยวก็จะขายดีนะ
ขายดีแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นชุมชนกุฎีจีนนะท่านผู้ชมแถวนี้นะ
ขายอะไรนะ คืออะไรอ่ะ
โบสถ์ซางตาครูสนะฮะซานตาครูสนะ
ขนมจีนแกงไก่คั่ว
ค่ะ
เป็น signature ของที่นี่ครับ
โอ้โหโบสถ์ซานตาครูสนะท่านผู้ชม
อ้าวจริงเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทราบค่ะ
อันนี้คือพระเยซู อันนี้คือพระแม่
นี่พระแม่มารีหรือเปล่านะฮะ
ฮะ เป็นหินอ่อนเหรอเนี่ย
เป็นหินอ่อนนะท่านผู้ชม
หินอ่อนแกะสลักครับโอ้สวยนะ
ยินดีเลยครับเดี๋ยวท่านช่วยอธิบายประวัติหน่อย
อ๋อแต่
ครับ นี่คือโบสถ์นี่คือกุฎีจีน ครับ โอ้
เนี่ยท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศด้านในนะฮะ มีโบสถ์ซานตาครูสนะท่านผู้ชม สวยงามมากนะฮะ
โอ้สวยงาม
สเตนกลาสนี่เก่า
ไม่เก่า เป็นชุดที่สอง
แต่
ท่านผู้ชมได้ชมความงาม ภายในของโบสถ์ซานตาครูสนะฮะ
ดีนะ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ก็เป็นโบสถ์ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนานะท่านผู้ชม
3 ปีที่แล้วฉลอง 250 ปี
โอ้ตอนนี้253 ปีแล้ว
วันนี้เป็นหลังที่3
253 ปีแล้วนะท่านผู้ชม
แรกเป็นหลังไม้
อยู่บนที่เดียวกันนี้
ที่เดียวกันนี้
แล้วเป็นชาวโปรตุเกสสร้าง
เป็นคนไทยนี่แหละร่วมกันด้วยครับ
อ๋อ
แต่ได้รับพระราชทานที่ดินจากพระเจ้าตาก
อ๋อ
ในวันที่ 14 ซึ่งเป็นวันที่เรามีความสำคัญทางศาสนาคาทอลิกนั่นก็คือวันเทิดทูนไม้กางเขน บาทหลวงจากกอก็เลยตั้ง นะวันนั้น ที่เทิดทูนไม้กางเขนให้เป็นชื่อของโบสถ์วันนี้
อ๋อ
ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ซางตาครูส
อ๋อซานตาครูส
เป็นภาษาโปรตุเกส
ที่เขาสมัยก่อนเขามี Real Cross นะ ใช่ไหมฮะ แล้วนั่นรูปใครครับท่าน
รูป คุณพ่อ ยังเป็นอย่างพ่อในปัจจุบันนะแต่ท่านตายในคุกแล้วก็
อ่ะ
แล้วก็เขาก็ดำเนินการให้ตั้งเป็นเซนต์เป็น
ได้ไหมได้เซ็นไหม
แต่ตอนนี้รอขั้นตอนอยู่
อ๋อต้องเห็น ปรากฏการณ์
อัศจรรย์
มีคนเห็นแล้ว confirm เป็นท่านเป็นคนไทยไหม
เป็นคนไทย
ถ้าไปติดบางขวางเพราะอะไร
เป็นคนนครชัยศรีเป็นคนวัดบ้านเดียวกับผมเอง
นะ แล้วทำไมถึงไปโดนติดบางขวาง
ก็ในช่วงที่ กรณีพิพาทฝรั่งเศส
อ๋อท่านเป็นคนฝรั่งอ๋อท่านไม่ใช่ฝรั่งเศส
เป็นคนไทยนี่แหละ
คนไทยอ๋อแต่เหนือก็เป็นไปอยู่กับศัตรูอะไรเงี้ย เฮ้ยของรูปปั้นนี่ของเก่าหมดเลย
อันนี้เป็นของเก่าหมดของเก่าหมด
อ๋อ
ท่านผู้ชมได้รับชมรูปภาพนะท่านผู้ชม
ระฆัง
ขออภัยฮะเป็นรูปปั้นนะท่านผู้ชมครับ
ยอดบุญ ที่ชื่อว่ามาเริงคาริยอง
นี่รูปปั้นนะ
ปี16ใบตีเป็นโน้ต
แล้วก็
ต่างได้
รูปภาพนะฮะนี่รูปภาพตรงจุดนี้ท่านผู้ชม
ไม่มีตัว
ขออภัยเรื่องข้อมูลเลยนะเมื่อสักครู่ผมก็ได้ยินไม่ชัดเจนนะฮะ
ไอ้เป็นคนรับภาคเจ
นี่เป็นรูปปั้นนะท่านผู้ชมฮะแล้วก็ นี่น่าจะเป็นพระ เจซูนะท่านผู้ชมฮะ
หลวงพ่อเป็นรุ่นเป็นอายุเท่าไหร่
หลวงพ่อก็มาอยู่รอบนี้รอบที่สอง รอบแรกเมื่อ10 ปีที่แล้วรอบที่สองนี้ก็
แล้วไปอยู่ไหน
5 ปีแล้วจะมาอยู่รอบสองนี้ก็ไปอยู่ที่นี่
ของเรากับกาลบานี่เหมือนกัน
ตรงจุดนี้ก็จะมีทางเดินด้วยนะท่านผู้ชม นี่มีทางเดินขึ้นไปด้วยนะฮะ บริเวณด้านบน ที่มีการ ติดตั้งเนี่ยฮะเป็นรูปปั้นพระเยซูนะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมความงามของโบสถ์ซานตาครูสนะฮะ
น่าจะรีบทำให้เสร็จนะ
ขอบคุณมากครับ
เจอน่าจะดี น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
ดีแล้วเดี๋ยว ซ้ายเมียเราแล้วไป ดีเลย เยอะมีคนรัก เอาแบบนี้นะ
รูปสวยงามมากท่านผู้ชมครับ
แล้วพวกเด็กย้ายที่สมัย
ในสมัยใหม่
คนไทยทำไหม
คนไทย ของเก่าดั้งเดิม
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศภายในของโบสถ์ซานตาครูสแห่งนี้นะท่านผู้ชมครับ
มันมีข้างสองอันข้างหน้าก็ศึกษาเป็น ข้างหน้าเป็นคน
เนี่ยด้านหน้าก็จะมีบันไดวนนะท่านผู้ชมครับขึ้นไปบริเวณชั้นบนนะฮะ โอ้ แชนเดเลียนะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวรอนะฮะชุมชนนี้น่าจะอยู่ ใช้เวลาพอสมควรนะท่านผู้ชมฮะสำหรับย่านกุฎีจีนแห่งนี้นะฮะ
ขอประทานโทษให้ท่านพ่อต้องรอนะ มีอะไรให้รับใช้มอยินดี เดี๋ยวผ่านไปดูชุมชนด้วย
เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะร่วมถ่ายภาพกับ คุณพ่อนะท่านผู้ชมฮะแล้วก็ พี่ๆประธานชุมชนท่านสกท่านรองผู้ว่านะฮะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะจากบริเวณด้านในของโบสถ์ซานตาครูสนะฮะ
สาคูเข้าไปหน่อยสาคู เถิบเข้าอีก เข้าไปดูโรงหนมฝรั่งหรือเปล่าอ๋อโอเคเจ๊กกับแม่มาเหรอ
ครับมาโบสถ์
เดี๋ยวเตรียมของไว้แจกหน้าบ้าน
ใช่
พระเจ้าตากสิน มาโบสถ์กันเหรอวันนี้
ใช่ครับ
ดีครับ
มาแล้วครับมาดักรอ
อ้าว แถวไหนกันเนี่ย
อยู่ดักเลยครับไม่ถ่ายดิ ถ่ายกับผู้ว่ารูปคุณได้เร็ว เร็วถ่ายกับท่านชัชชาติแม่ถ่ายเลย
เป็นเกียรติครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้เป็นเกียรติผมครับ
แม่ไหม ทำแม่ครับเชิญ
ค่อนข้างที่จะงดงามทีเดียวครับ
เป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมฮะสำหรับ ความงามภายในของ โบสถ์ซางตาครูสแห่งนี้นะท่านผู้ชม
มาด้วยกันเหรอเนี่ย
มาด้วยกันครับบ้านเดียวกันครับ
เที่ยวกันเหรอเนี่ย
บ้านเดียวกันเลยพี่ว่า โอเค ขอบคุณมากท่าน
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ